你爸爸胖吗
อ่ะ ตอบ
เอ้ยเอ้ย ต้องตอบอันนี้ก่อน คุณพ่อเธออ้วนไหม 我爸爸不胖 คุณพ่อฉันไม่อ้วน 你爸爸高吗 คุณพ่อเธอสูงไหม 我爸爸高 คุณพ่อฉันสูง 你爸爸老吗 คุณพ่อเธอแก่ไหม 我爸爸不老 คุณพ่อฉันไม่แก่